สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ จะให้มาดูอาการปั๊มตัวนี้คือ ปั๊มทำงานตลอด ไม่ยอมตัด เช็คออโต้แล้วก็ไม่เสีย เหลือแต่เช็คกล่องไฟ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเป็นสาเหตุอันใด มันถึงไม่ตัด อันนี้คือปั๊มมิตซูนะครับ ปั๊มสี่เหลี่ยมมิตซูนี่ครับ ขนาด1 นิ้วนะครับ จะเช็คดู automatic กับเช็คกล่องไฟ มาดูกันครับว่าตัวไหนมันเสีย ก่อนติดตามก่อนจะรับชมก็อย่าลืม กดติดตามให้ช่างเล็กด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยครับ
มันจะมาเข้ากับตัวนี้ดำกับเทา
ไปเข้าตัว
มันฝังไปในนี้มองไม่รู้เรื่องว่ะ
ปรับ จะต่อตรง
ใช้แดงอะแดงเรารู้แล้วว่าได้เป็นตัวหนึ่งแต่ไอ้สองตัวเนี่ยเราไม่รู้จะเอาตัวไหนเป็นทำเป็นนิวตันนะไอ้ตัวตัดอะ
ไอ้มีมิเตอร์ไหมล่ะไปลองเช็คลองจิ้มไป
นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราถอดดูแล้วคือว่าระบบอินเวอร์เตอร์มันเสียครับ นี่ครับ ปั๊มมิตซูมันจะมีระบบอินเวอร์เตอร์ควบคุมทำงานหรือว่าระบบสมองกลครับ ตัวนี้ไม่เสียครับ ฟิวส์ก็ขาดแล้วก็ สาย neutral มันก็มีปัญหาสายลายสาย neutral ครับขาเข้าขาออก ทีนี้เราก็เล่นระบบ ไม่เอาเลยครับ ต่อตรง จากมอเตอร์มาหา automatic เลย เราไม่เอาสมองกลมาแล้วครับ สามารถทำได้ครับ แต่ว่าต้องให้ช่างผู้ชำนาญงานทำนะครับ ท่านผู้ชมอย่าไปทำกันเองนะครับมิฉะนั้น เดี๋ยวจะเกิด อาการช็อตนะครับ ทำให้มอเตอร์ไหม้พังได้เสีย ไปเลยนะครับ นี่ครับ สมองกลของปั๊มนั้นจะเป็นลักษณะตัวนี้ แบบนี้ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะไปติดตั้งบ้านลูกค้าเรียบเสร็จงานแล้วครับ จะส่งงานแล้วครับ ง่ายๆครับ แต่จะต้องเป็นช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เป็นคนทำ เพราะว่า ถ้าเรา ต้องสั่งตัวนี้มันก็หลายตังค์นะครับท่านผู้ชม เนี่ย หลายร้อยหลายร้อยเลยแหละ เนี่ย ทีนี้เราก็เลยตัด ไม่ต้องผ่านมันเลยไม่ต้องผ่าน อินเวอร์เตอร์เลยครับนี่เลย ง่ายๆเลยแต่ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมรับรองรับประกันใช้ได้แน่นอน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับมาสั้นๆแต่ได้ใจความครับได้ประโยชน์ครับ ถ้าย้ำนะครับอย่าไปทำกันเองนะครับท่านผู้ชมต้องเป็นช่างเท่านั้นที่จะทำได้นะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ประกอบตามเดิมครับ เอาไปติดตั้งให้ลูกค้า สำเร็จเสร็จงานครับ ไป ส่งลูกค้ากันครับ สายไฟพับสายไฟ ให้ถูกข้างนะ ผิดผิดผิดหมุนหน่อยดิ ถูกป่ะ ไอ้ฝั่งนี้เข้านะ
ครับฝั่งนี้ออก
ฝั่งอินเวอร์เตอร์ออก
อะไรคืออินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
งงไปหมดละ
ตอนนี้เราก็ประกอบ ที่บ้านลูกค้าครับ เพื่อจะให้ใช้งานตามปกติครับ
แล้วมันซึมสงสัยมันคง ตอนแรกไปลองเอากาวไปทาค่ะ
ข้างในในบ้านเนี่ย
อืมแล้วมันน่าจะใช้ไม่ได้ทีนี้รู้สึกว่า
ครับ อันนี้ร้อยเข้านู้นน่ะ
เบาเลย
ทำได้มา สวยไปเลย ดูอะ
ไปงาน
เห็นป่ะ
มันไม่ตัดหรอก น้ำไหลมันจะ
เอาเปิด ปิด เปิด ปิด พอพอ พอแล้วใช้ได้แล้ว เสร็จ